เฮ้ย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  โอเคครับผมเพื่ออะไรเนี่ยโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับทุกคนก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนสร้างเต็นท์เอาชีวิตรอดในป่านะครับผมก็แบบจำลองนะครับโดยใช้พลาสติกใสนะครับผมหรือฟิล์มห่ออาหารที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยซึ่งผมไม่คุ้นเคยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนี่ก็ลงทุนไปซื้อมาก็มวนละยี่สิบนะครับผมคลิปนี้ก็สำหรับแบบดูบันเทิงหรือใครที่แบบจะเข้าป่าไปสร้างเต็นท์อาศัยอยู่นะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาสร้างเต็นท์ให้ดูวันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับผมอ่านี่เป็นอุปกรณ์ครับมีฟิล์มถนอมอาหารแล้วก็ไม้ไผ่นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะสร้างตรงนี้เลยอันนี้ผมก็อยู่ในป่านะครับผมแต่ที่เห็นกำแพงอันนี้คือกำแพงไททันครับเออผมอยู่ในโลกที่มีไททันก็เลยต้องมีกำแพงล้อมไว้มาฮะคุณผู้ชมฝากกดไลค์ subscribe คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะจะขอบคุณมากๆเลยปะเดี๋ยวเราสร้างเต็นท์กันเลยฮะทุกคนขั้นแรกนะฮะเราก็ต้องเตรียมไม้ไผ่นะครับผมซึ่งมีขนาดเท่ากันมาประมาณห้าท่อนนะฮะอันนี้ผมก็เหลาปลายแล้วนะครับผมให้มันดูแหลมๆนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้ตอกนะฮะถ้าใครมีไม้อื่นที่ไม่ใช่ไม้ไผ่ก็ให้เหลาปลายแหลมแล้วก็ตอกไปเลยฮะอาจจะได้ยินเสียงมดนะเอ้ยเสียงนกหน่อยฮะอ่ะผมก็จะตอกเข้าไปครับผมโอเค ตอกให้แบบ แน่นๆนะฮะ โอ้ยสูงจังวะโอเคครับผมโอ้ยแดดยังตาแดดยังตาโอเคครับผมก็ตอกไป โอเคอันแรกเสร็จไปแล้วนะครับผมอันสองก็ตอกไปฮะคุณผู้ชมเราจะตอกแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบเป็นห้องนะฮะตอกไปครับผมใครมีไม้มีอะไรหนาๆก็ตอกไปฮะตอกแบบขอแน่นๆเลยฮะคุณผู้ชมโอเคฮะผมก็จะตอกไปเสาที่สามนะเราต้องขอหาโต๊ะมาหน่อยนะผมเพราะว่าแม่งสูงเกินตัดไม้มาสูงเกินครับคุณผู้ชมก็ดูๆนะฮะให้มันแบบเท่าๆกันนะครับผม ตอกไปฮะเสาที่สี่แล้วครับผมตอกไปนี่ฮะเราก็จะตอกให้มันลงดินไปอย่างนี้เลยครับผมตอกไป ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ตรงนี้หรอเพราะว่ามันเล็กนะเดี๋ยวไม้ไผ่จะแตกเอานะผมก็ต้องเอาด้านที่มันใหญ่ โอเคตอกตอกไปฮะเออเดี๋ยวผมขอตอกทำเป็นเสาตรงกลางไว้ด้วยนะครับผมมันจะได้แบบแข็งแรงนะฮะโอเคครับผมตอกไป let's go เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมฮะทุกคนนี่เลยเราก็จะมุงหลังคานะฮะคือขั้นตอนการมุงหลังคาเนี่ยไม่ยากเลยครับผม ก็แค่เอาไม้อะไรก็ได้ มาพาดไว้แล้วเราก็ต้องมีลวดนะฮะถ้าใครไม่มีลวดเนี่ยให้เอาเป็นตอกไม้ไผ่ก็ได้นะผมเหลาไม้ไผ่ให้เป็นตอกมาก็ได้นะแต่ว่าผมจะใช้ลวดเพื่อความสะดวกสบายเอาไม้ไผ่นะมาพาดนะครับผมอ่ะพาดเราจะทำแบบเป็นเขาเรียกว่าหลังคาหรืออะไรก็ก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะล็อกให้มันอยู่ด้วยกันนะฮะโอเค พันไปพันยังไงก็ได้นะครับผมเอาแบบให้มันไม่หลุดไม่ร่วงก็พอนะครับใครไม่มีก็ใช้เป็นตอกไม้ไผ่ก็ได้นะครับผมอ่ะแค่ให้มันอยู่เฉยๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเราเข้าปงเข้าป่าเดี๋ยวเราก็รื้อทิ้งนะครับผมมันจะได้แบบไม่ยากต่อการรื้อทิ้งนะฮะคุณผู้ชมอุ๊ยได้ได้เลือด ไอ้เหี้ยลวดลวดบาดครับคุณผู้ชมโอเคผมผูกได้แล้วนะฮะเอ้ยลวดบาดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปล้างน้ำก่อนนะเดี๋ยวเป็นบาดทะยักกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับทุกคน <laughs> ได้แผลเฉยผมได้เลือดฮะโอ้โหคือแบบคลิปนี้ต้องกดไลค์แล้วป่ะทุกคนคือแบบมาทำก็ได้เลือดเลยครับผมเอาเป็นว่าฝากกดไลค์เป็นกำลังจุยให้ด้วยนะครับผมอ่ะเราก็จะมัดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมโอ้โอ้ล่วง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  มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะทำโครงนะครับผมผมก็จะทำโครงมาเป็นอย่างนี้นะฮะอ่าแบบเป็นเพิงหมาแง่นนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะผมก็จะทำแบบชี้ๆไปอย่างนี้ครับผมคือตรงนี้มันต้องแน่นๆหน่อยนะต้องหาอะไรมากบหรือหาอะไรอะไรมาตอกนะฮะคุณผู้ชมอึ๊บนี่ครับกดดินไปได้ฮะถ้าดินมันในนี้นะครับผมแต่ถ้าดินมันไม่นิ่มน่ะก็หาอะไรมาตอกให้มันอยู่นะฮะโอเคก็ได้ทำการมัดลวดต่อไปนะครับผมเท่านี้โครงของเราเนี่ยก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโครงนะครับผมคืออย่างที่บอกฮะไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะผมแต่ตอนรื้อมันรื้อลำบากนะฮะแล้วแบบเต็นท์ในป่าอยู่แค่ไม่กี่วันนะครับผมเฮ้ยมันคงไม่โดนพายุพัดแล้วก็ปิว <laughs> อย่าเสียวปิวอยู่นะโครงเต็นท์ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นต่อไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มใสนะฮะโอ้ตัวมอมแมมหมดครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มใสที่เราจะใช้กันนะฮะคุณผู้ชมกรีดมันเข้ามาอ่าแกะมันที่ผมไม่เคยใช้เลยนะฮะฟิล์มใสเนี่ยทั้งชีวิตเกิดมานี่บอกเลยไม่เคยใช้นะครับผมเออโอเคครับคุณผู้ชมขั้นต่อไปนะฮะเราจะเอาฟิล์มใสนะครับผมมาพันรอบๆมันอย่างนี้นะฮะอ่าจะอย่างนี้เลยครับผมลากมันเข้ามา ลากมันเข้ามาฮะโอเคลากมาอย่างนี้ครับผมเยสก็เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่นะครับคุณผู้ชมมาฮะนี่โอเคอันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะครับผมโอเคชั้นแรกอ้อมมาอ้อมมาแล้วก็อย่างนี้ครับผมโอเคอ้อมมาฮะโอเคครับผมมันหมดไปม้วนหนึ่งแล้วนะฮะเราก็จะม้วนต่อไปนะครับผมผมบอกเลยว่ามันทำเพื่อกันแมลงเท่านั้นนะฮะไม่ได้เอาแบบไปกันสัตว์ใหญ่สัตว์อะไรครับผมเพราะว่ามันบางนะฮะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะใช้พลาสติกเยอะนะครับผมไม่งั้นมันจะเปลืองพลาสติกแล้วก็จะทำให้เป็นโลกร้อนนะฮะเราก็ต้องใช้แต่น้อยนะครับเออ
Okay.
โอเคครับคุณผู้ชม คือแบบ ผมนึกว่ามันจะง่ายนะครับผมเห็นคนที่เขาทำมาเนี่ยแม่งโคตรยากคือแบบโอ้โหเราไม่สามารถคุมให้มันได้ดั่งใจนะฮะเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับผมแล้วแบบขาดง่ายมากนะฮะอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่สำหรับแบบชั่วคราวนะครับผมเออไม่ใช่แบบว่ามันจะกันตัวอะไรได้ทุกอย่างแบบเอาไว้นอนนะครับดีกว่าไปนอนกับพื้นไหมล่ะเออดีกว่าน้ำค้างโยนใส่หัวโอเคครับทุกคนคืนนี้ผมจะนอนที่นี่ มันเป็นไปได้ยังไงครับผมเออโอเคเดี๋ยวเรามาแบบ ปูเสื่อก่อนนะครับอืมปูเสื่อเออ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะฮะก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเฮ้ยเอ็งเข้ามาได้ไงวะเอ็งเข้ามาในบ้านข้าได้ไงวะอันนี้ไม่ใช่สัตว์ร้ายนะครับผมถ้าเป็นสัตว์ร้ายอ่ะไม่มีทางเข้าได้หรอกครับโอ้ทำไมเสื้อเป็นงี้เนี่ย โอ้ทำไมโอ้ทำไมเสื้อมันขาดอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยคืนนี้ผมจะนอนในนี่นะฮะ <laughs> คือแบบเหนื่อยมากก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดไลค์ subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะคืนนี้แบบนอนได้เลยอะครับ เดี๋ยวผมจะ test นอนให้ดูนะคือแบบเหยียดได้เต็มตัวครับผมเฮ้ยผมก็จะนอนอย่างนี้เลยครับ ง่วง เหนื่อยเหลือเกิน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะก็มืดแล้วนะครับผมคือเต็นท์ที่เราสร้างเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปทำได้จริงนะฮะแต่ว่าถ้าเข้าป่าจริงๆเราควรที่จะจุดไฟเพื่อไล่สัตว์เอ่อควรพกยากันยงยากันยุงไปด้วยนะครับผมอันนี้คือมันเป็นที่พักนะฮะ แบบกันน้ำค้างนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราไปนอนป่าเนี่ยการที่เราโดนน้ำคงน้ำค้างเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สบายนะฮะก็ดีกว่าไปนอนแบบนอนเฉยๆแล้วน้ำค้างหยดไม่สบายนะผมอันนี้ก็กันได้ถ้าเรานอนตรงๆนะแต่ก็จะมีบางจุดที่มันเป็นรูเป็นอะไรครับผมก็ถ้าไปทำในป่าจริงๆเนี่ยควรที่จะเอาไฟเอาอะไรไปด้วยนะฮะนี่ครับวันนี้ผมก็ไปล่าไก่มานะครับผมอันนี้ก็เป็นไก่ป่าคือแบบสุกเลยอะครับผมโอ้โหหนังโคตรกรอบดูดิเห็นไหมคุณผู้ชมอือหือ อือหือ อร่อยครับอืมคือที่ก็ว่าจะนอนในนี้สักวันหนึ่งอะเอาว่าฝากคุณผู้ชมกดไลค์ subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปสร้างบ้านบนต้นไม้นะอันนี้คือบ้านจริงเลยนะครับผมใครอยากให้ดูกระทืบไลค์มาฮะคุณผู้ชมใครอยากให้ทำนะ โอเควันนี้ผมก็คงต้องนอนนะเนี่ย อืมไก่อร่อยอะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าฝากกดไลค์ subscribe นะ ขอตัวน้องก่อน น้องกินไก่อะครับ ดูฮะ โอ้โคตรชิลโอเคมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนอืมหนอมหนอมหนอม